ศรีริต้า แชร์ทริค ทำยังไงให้สามีทั้งรักทั้งหลงขนาดนี้ ทำให้สามีคลั่งรักง่ายนิดเดียว ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสองที่สวยที่สุดของวงการบันเทิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับศรีริต้า เจนเซ่น ณรงค์เดช แม้ว่าจะลูกสองแล้ว แต่ระดับความหวานของแม่ริต้ากับสามี กรณ์ ณรงค์เดช บอกเลยว่าหวานฉ่ำไม่มีแผ่ว ล่าสุดศรีริต้าได้ออกมาแชร์ทริคมัดใจคุณสามีว่า สามีจัดทริปเซอร์ไพรส์เที่ยวให้เต็มที่ก่อนลูกจะคลอด กลับมาตั้งนานแล้วเพิ่งลงรูปทริปนี้ไป 6 วัน หวานฉ่ำเหมือนเดิม เราพยายามดูแลกันและกัน พยายามพูดภาษาหวานๆ เป็นเคล็ดลับคุณกรณ์ชอบอยู่บ้านมากๆ ทำอาหารให้เขา ให้กำลังใจเขาเวลาเขาเลิกงานเหนื่อยๆ ที่บ้านเป็นครอบครัวที่กอดหอมกันเป็นปกติเลย มีลูกแล้วเรารักกันมากขึ้น ผูกพันมากขึ้น